มันน่าจะถอดได้นะผมว่า เออ ถ้าถอดได้จะเป็นอะไรที่เฟี้ยวสุดๆเลย อืมอย่าคิดว่าพี่ไม่เห็น คนหนึ่งอยู่นี่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนโผล่มาเดี๋ยวนี้นะ เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Hero and General Season สอง และในวันนี้นะ เราจะมาดูอัปเดต patch หนึ่งจุดหนึ่งสองศูนย์จุดสอง โอ้โห แม่งเยอะชิบหายเลย ซึ่งเท่าที่ผมรู้นะ ตอนนี้รายละเอียดเขายังไม่ได้ลงมาตอนที่ผมถ่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะว่ามันมีอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามานะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ผม จะยังไม่ขึ้นว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วกันนะฮะ ถ้าที่ผมเห็นมันเด่นๆชัดๆเลยก็คือปืนติดตั้ง เนี่ย ปืนกับรถจี๊ปเลยฮะ นี่เลยฮะ นี่นี่นี่ของโซเวียตนะครับผม เออ นี่คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สแลช สามสิบ น่าจะเป็น เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ของอเมริกา ซึ่งเอามาดัดแปลงอีกทีหรือเปล่า น่าจะใช่นะผมว่า งั้นแสดงว่าค่าซ่อมมันก็นี่ไง มันก็จะอยู่ที่อันนี้ งั้นผมยังไม่ตั้ง auto แล้วกันนะ ผมจะได้รู้ว่าค่าซ่อมมันเท่าไหร่นะ มันแต่งกระสุนได้ปะไม่น่าจะได้นะฮะ ได้ <laughs> ได้แค่ปืนอย่างเดียวนะ เฮ้ย แล้วมันถอดได้ปะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนรถของเยอรมันกับอเมริกาก็ปืนก็ถอดออกแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะได้ปืนก็ต้องซื้อเหมือนกันนะฮะ ส่วนของอเมริกาน่าจะเป็นหนึ่งเก้าเหมือนเดิม เยอรมันก็เป็น เอ็ม จี สามสี่ นะฮะ เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว มันก็ยังโกงอยู่ดีว่ะของเยอรมันนะครับ เพราะว่าเนี่ยรถรถมอไซค์เขาอ่ะมันมีพ่วงอ่ะ แล้วมันขี่ได้ตั้ง สามถึงสี่ คนเลย แล้วมีปืนติดด้วยเนี่ยเนี่ย เอ็ม จี สามสี่ พูดมากว่ะ ไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะฮะ ไหนดูซิว่ารถปืนเขาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยว อันนี้เป็นโหมดปกตินะผมเป็นโหมด Assault นะฮะ ไม่ใช่ War นะผม เพราะว่าผมยังไม่ได้ลง War นะฮะ เพราะว่า ในตี้ต้องคุยกันอีกทีว่าเขาจะลง war ที่ไหนนะฮะ มีข่าวหลุดว่าจะลง war เยอรมันนะใน war นี้ ไหนดูดิปืน มันถอดได้ปะ ถอดไม่ได้ใช่ไหม อ่า อ๋อ โอเค ศูนย์เล็งเป็นอย่างเงี้ย อ่า ปรับระยะได้นะฮะ ชิบหายแล้วเครื่องบิน เครื่องบินว่ะ โอเค เขาไม่เห็นเรานะ อืม อัตราการลั่นผมว่าน่าจะประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นี่แหละ นะ อือฮึ แล้วถ้าเราติดปืนมาเราจะไม่สามารถเอากล่องมาด้วยนะฮะ ก็อุ้ย เจ๊เก๋จิ๊กเก๋เวลิกูดเลยฮะ บึ้ม ไม่บึ้ม ถอย ถอย ไอ้บอท ไอ้บอททั้งหลาย ถอยไปเลยนะ อื้อหือ มีคนว่ะ ผมขอยิงหน่อยแล้วกันนะ แสดงว่าน่าจะมีหลายคนอยู่นะที่มาลองปืนนะครับผม อ่า เราก็มาลอง มีคนให้ลองปืนละ อ่า อืม อะไรวะ <laughs> จะลองปืนก็เอ้ย อื้อหือ อ้าวเรียบร้อย เดี้ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถคว่ำรถคว่ำ รถคว่ำ หลงทางมีหลงทาง <laughs> โอเค เดี้ยงหนึ่ง สไนเหรอ สไนว่ะ เฮ้ยเราลงฮิวกันลงฮิวกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย สีเข้มขึ้นว่ะ อือหือ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรอัปเดตเยอะมากแต่ว่าตอนนี้รายละเอียดมันยังไม่มีนะฮะ ตอนนี้รายละเอียดยังไม่มีเลย <laughs> จริงอันนี้จริง โอเค ประจำการต่อ อ้าว <laughs> อยู่กันสองตัวเลยเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ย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  ฐานใหญ่โดนว่ะเพื่อน ตรงนี้คนหนึ่งฮะ ไม่ตายว่ะ หลุดแล้วด้วย